การนี้เหมาะกับผู้มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดดูและกดไลค์กด Subscribe ให้ก๊อฟกับช่วงเที่ยงวันทัน Ford สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังชมเที่ยงวันทัน Ford กับก๊อฟด้วยนะครับ วันนี้ในช่วงค่ำคืนท้ายเดือนของเดือนตุลาคมนะฮะช่วงรับฮาโลวีนพอดีเลยกับช่วงแบบว่าใกล้ๆตัดยอดด้วยพามาดูรถหล่อๆอีกหนึ่งคันที่บอกว่าคันนี้ ถ้าบอกว่าแรปอ่า Ranger คือแบบว่าตระกูลไดโนเสาร์แต่คันนี้ก็ยกให้แบบว่าทรงมาแบบดุๆคล้ายๆแบบเสือโคร่งเลยด้วยสีของมันด้วยนะสีมันเป็นสีเหลืองแบบแบบ luxury อีกหนึ่งคันนะฮะคันนี้พาไปดูกับตัว Wildtrak แต่งหล่อคันนี้นะฮะกันชนหน้าเหล็กกันชนหลังเหล็กนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย มากันตลอดอีกคันหนึ่งนะฮะเจ้าตัวนี้เป็นตัว Ranger Wildtrak นะครับ Ranger Wildtrak ตัวนี้เป็นสีจริงๆตัวนี้เรียกว่าสี สีอะไรดีอะสีส้มเหลืองไหมอ่าเป็นสีส้มเหลืองนั่นเองนะฮะ คันนี้หล่อๆมาแบบนี้เลยนะครับสีเหลืองคันนี้ Ford กระจังหน้าก็รับกันด้วยสีที่เป็นสีโทนเฉดเดียวกันกับสีเหลืองนะครับมีไฟสามจุดมาให้เรียบร้อยแต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว Bi-Turbo นะครับเพราะว่าตัว Bi-Turbo จะเป็นไฟของ Matrix แอล อี ดี แต่ตัวตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ธรรมดานะครับแล้วก็มี Daytime Running Bar มาให้เหมือนเดิมเหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ กระจังหน้าทำสีมาเป็นสี ส้มกับตัวสกู๊ปสกู๊ปเป็นสกู๊ปม้านะครับนี่ให้ดูงานใกล้ๆนะฮะทำสีค่อนข้างจะเนียนเลย สวยๆแบบนี้นะครับตัวสกู๊ปด้วยกันชนกันชนตัวนี้เป็นกันชนยี่ห้อ แอล เอ็ม นะครับยี่ห้อ แอล เอ็ม ไม่ใช่บุหรี่นะ อ่าสวยๆแบบนี้เลย มีห่วงแดงโอเมก้ามาให้ด้วยนะฮะสำหรับกันชนยี่ห้อนี้นะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนี่ หล่อๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างด้านข้างตัวนี้มาพร้อมกับกันชนไอ้กันชนเหล็กมาแล้วมาพร้อมกับ คิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วแบบมีหมุดนะฮะมันจะรับกับตัว ล้อแล้วก็ตัวรถ ทำให้มันดูหล่อขนาดนี้ประมาณหกนิ้วนะครับคิ้วซุ้มล้อตัวนี้มาดูแม็กกับยางบ้างตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาดยี่สิบนะครับนี่พอใส่คิ้วซุ้มล้อมาปั๊บใส่ล้อแม็กเข้ามาปั๊บทำให้มันดูแบบว่ามีมิติมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวมาดูไซส์ยางกันนะครับคันนี้มากับไซส์ยางสองเจ็ดห้า ห้าห้าขอบยี่สิบนั่นเองนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูมุมกว้างกันนี่ roll bar sport มีมาให้อยู่แล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวหก speed นะครับที่สังเกตว่าหก speed เลยคือตัวนี้จะยังไม่มีกล้องรอบคันมาให้นะครับ สำหรับคนชอบใส่แหวนไม่ต้องห่วงนะฮะมีครอบมือจัดไปให้นี่ครอบมือด้านข้างนะครับ ทำให้รถดูสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะฮะมีราวหลังคามาให้อยู่แล้วเป็น original ของตัวรถนะครับ ด้านหลังนะฮะ นี่เลยมาดูด้านหลังกันนะครับ แต่กี้ที่ผมบอกไปว่า มันจะมีติดอะคริลิกคำว่า Ranger แต่คันนี้ไม่ได้ติดนะครับ ถ้าไม่ได้ติดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ R A N G R เป็นรอยบุ๋มเข้าไปนะฮะ แล้วก็มีตัวหนังสือคำว่า Wildtrak อยู่นะครับ กันชนหลังก็เป็นกันชนของยี่ห้อ แอล เอ็ม เหมือนกันนะฮะ มีห่วงแดงโอเมก้ามาให้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ กำลังจะนำไปส่งมอบสำหรับวันพรุ่งนี้ด้วย ใครที่ชื่นชอบนะฮะ ดูแล้วชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ